สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็ นำเอา พระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระในยุคปลายนะครับ บล็อกพิมพ์ของหลวงวิจารณ์เจรนัย เป็นพระที่พ่อใหญ่มหาได้ ผ่านการพิสูจน์ มาตามหลัก ความเชื่อ วิธีการ แนวทาง ของพ่อใหญ่มหา ที่พึงมี ความรู้ ในสิ่งที่พ่อใหญ่มหาได้ศึกษา นะครับ งดดราม่านะครับ ท่าน เข้ามาฟังเข้ามาดู เข้ามาสัมผัสก็คิดว่า เป็นแนวทางในการสะสม ข้อคิดหนึ่งในการมอง ข้อคิดเห็นในการสะสมนะครับ องค์นี้พ่อใหญ่มหาได้ พิสูจน์นะด้วยการเอาน้ำขมิ้นลงแล้วนะเพื่อนสมาชิก น้ำขมิ้นลงก็ เหลืองนะครับไม่แดง นะครับ ใครจะเชื่อตามหลักนี้ หรือไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าท่านมีพระสมเด็จเยอะก็แนะนำให้ทดลองตามหลักวิธีการต่างๆ ที่พ่อใหญ่มหาได้ทำมา ท่านลองเข้าไปดูข้อมูลย้อนหลังได้นะใน ช่องมหาส่องพระบ้านลองเซิร์ชเข้าไปดูนะครับ องค์นี้พ่อใหญ่มหานำมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนสมาชิก เราจะดูเห็นเส้นเห็นไหมครับเส้นบังคับพิมพ์ เรือนรางบางๆเบาๆ แล้วก็ดูซุ้มระฆังด้านใน เราดูพระอุระดูพระพักตร์ดูพระเกศาดูพระเพาดูพระชงดูพระกัจฉะ ก็ถ้าว่าตามชาวบ้านเราก็ดูหน้าดูหน้าอกดูแขนดูเข่าดูขา ดูผมนะ เราเห็นเราก็พิจารณาด้วยใจอันแยบคายนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูกล้อง ขยาย แบบใกล้ๆนะดูแบบพองาม นะครับ องค์นี้เป็น เนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ น้ำมันตังอิ้ว ดูฉ่ำจับนี่เย็นมือนะครับองค์นี้ ดูด้านข้างเห็นไหมเพื่อนสมาชิกดูลักษณะการโยไปของก้อนมวลสารนะ ปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังอย่างนี้นะครับ ก้อนมวลสารนี่โยไปตามลักษณะของการปาดเลยนะครับ ทริปนี้พ่อใหญ่มหาก็จะนำเอาพระสมเด็จ ที่พ่อใหญ่มหาได้พิสูจน์ด้วยการหักด้วยการเจาะนี่มาให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากเพื่อนสมาชิกได้ ถามไถ่กันมานะครับ คิดว่า ดูศึกษา เพื่อ ประดับ องค์ความรู้ของเรา เวลาเราจะเข้าไปดูเข้าไปส่อง พระสมเด็จในแอดมินช่องต่างๆนะเพื่อนสมาชิก เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆนะครับเนี่ย ว่ามวลสารแต่ละชนิดเป็นยังไงนะครับ เพื่อนสมาชิกเวลาดูเวลาเห็น เวลาเรามี องค์ความรู้เวลาเราได้สังเกตพระสมเด็จนะเพื่อนสมาชิกเราจะเห็นข้อแตกต่างนะครับ เห็นข้อแตกต่างกัน ว่าแต่ละองค์นี้ก็มี มวลสารไม่เหมือนกันนะ เพื่อนสมาชิกดู ก้อนมวลสาร ดูเนื้อ องค์นี้พ่อใหญ่มหา เจาะไปพิสูจน์แล้วนะครับ เป็นพระแท้ พระแท้ที่ควรค่าแก่การ สะสมนะ ถ้าเพื่อนสมาชิก มีพระสมเด็จเยอะนี่ก็แนะนำนะครับ ลองแนะนำพิสูจน์ดูสักองค์สององค์ก็ได้นะ ถ้าท่านไม่มีหรือว่ามีไม่เยอะก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ศึกษาข้อมูลเท่าที่เรามี เพื่อนสมาชิกดูเป็นไงดูเนื้อ ดูซุ้มระฆัง ค่อยๆดูนะครับ ดูด้านใน เนื้อเนี่ยเขานี่ม้วนเข้าไปด้านในเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เห็นไหมครับทริปนี้ พ่อใหญ่มหาจะเอาพระที่ ผ่านการพิสูจน์ลักษณะอย่างนี้นะครับมาให้เพื่อนสมาชิกได้ดู ดูเนื้อนี่เป็นออก สี ก้านมะลิแห้งนะเพื่อนสมาชิก เห็นไหมครับนี่ ให้ดูใกล้ๆนะครับ ก้อนผงพุทธคุณนะครับเนี่ย เม็ดแดง เม็ดแดงเม็ดดำ ก็ขาวในแคลไซต์นะเพื่อนสมาชิก เราดูด้านในพระโอละท่านนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำ เนื้อสีผิวพระสมเด็จต้องแบบนี้นะเพื่อนสมาชิกอย่างเงี้ย ดูเกศท่านนะครับ โบราณท่านว่าเกศนี่ตกท้องช้างนะครับนี่ ยุบไปหาพื้นพระนะ เกศนี่ยุบมาหาพื้นพระแล้วก็สะบัดขึ้นมาเห็นไหมเพื่อนๆนี่ สะบัดขึ้นมาในพาดผ่านนะครับ พาดผ่านซุ้มระฆัง ดูพระอุระท่านนะครับ ดูเนื้อ ความงาม ดูเม็ดแดงเม็ดดำนะครับดูเนื้อลักษณะ สนิมน้ำหรือสนิมเหล็กนะครับเนี่ย เกิดขึ้นเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเลยนะครับ เพื่อนสมาชิกเห็นแล้ว ก็พิจารณาด้วยใจอันแยบคายนะครับ ดูเนื้อดูสีผิวดูวรรณะ ซึ่งรายละเอียด พ่อมหาก็เคยกล่าวไว้แล้วนะครับนำมาลงไว้ในช่องนี้แหละครับช่องมหาส่องพระบ้านนี่แหละเพื่อนสมาชิกเข้าไปดูนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำ เนี่ยเม็ดแดง เม็ดดำ ก้อนผงพุทธคุณ สวยงาม เพื่อนๆดูสิครับดูความงาม สีผิว วรรณะท่านก็ต้องออกมาใน ความเป็นธรรมชาตินะครับ ดูก้อน อันนี้เรียกว่าก้อนผงพุทธคุณนะครับ5ประการ ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัทมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหนะครับ เรียกรวมๆว่าผงพุทธคุณวิเศษ5ประการ ดูสิครับดูด้านบน เนื้อนี่ใส สวยงาม เรามาดูตรงที่พ่อใหญ่มหาได้ ปาดออกนะครับนี่ เพื่อนสมาชิกดูเนื้อด้านในนะครับนี่ เห็นไหมครับ ปูนเปลือกหอยดูด้านใน เราเห็นผงเหลืองๆนี่คือคราบขมิ้นยังติดอยู่นะครับ ผงขมิ้นยังติดอยู่ นี่คือเนื้อด้านในนะครับ นี่คือเนื้อด้านในที่พ่อใหญ่มหาได้ ปริออกนะครับ เนี่ยเม็ดดำ เห็นไหมครับเม็ดดำเม็ดแดง เนื้อผงละเอียดหยุดนะนี่อยู่ด้านใน เรามาดูด้านข้างนะ เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่คือด้านข้างนะครับ เนี่ย สีฟ้านี่คือดินหลักเมือง เม็ดแดงก้อนผงพุทธคุณ นี่คือด้านหลังนะครับ ลักษณะการโย เนี่ย ก้อนมวลสารนี่คือด้านหน้าปาดจากด้านหน้ามาด้านหลังนี่นะครับ เราเห็นลักษณะการโยไปเกาะก้อนมวลสารเนี่ยไปตามลู่ของการปาดเลยนะ ดินหลักเมือง ดูเนื้อดูใกล้ๆนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังที่ มีเนื้อหาแบบโบราณเป็นธรรมชาตินี่หาดูยากนะ เพื่อนสมาชิกดูด้านหลังนะครับนี่คือด้านหลัง นี่คือด้านหลัง รอยยุบ รอยหดรอยเหี่ยว เราดู นี่คือเม็ดดำ ก้อนผงพุทธคุณ เม็ดเทานะครับ ดูด้านข้างพระสมเด็จวัดระฆังเขาจะไม่คมเขาจะมนๆทื่อๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูอีกข้างหนึ่งนะครับ เราดู ก้อนมวลสาร เม็ดแดงเม็ดดำ เขาก็จะออกมาแบบนี้แหละครับนี่ก้อนกรวดเม็ดเทา งามแบบเป็นธรรมชาตินะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าบ่อน้ำตานะเพื่อนสมาชิก จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับบ่อน้ำตา ก้อนผงพุทธคุณ ก้อนผงพุทธคุณนะครับนี่ เราดูขอบข้างด้านข้างมาดูขอบข้างด้านล่างบ้างนะครับเป็นยังไง ดูเนื้อ สีผิววรรณะท่านนี่เป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ ที่เราเห็นขาวๆนี่คือเรียกว่า ก้อนผงพุทธคุณนะครับ เพื่อนๆนี่ฝังอยู่ด้านใน เรามาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ด้านหน้า เม็ดกรวดเม็ดดำเม็ดหยกก็มีนะเพื่อนสมาชิกนี่คือเม็ดหยกนะครับ เขียวๆเม็ดหยกแล้วก็นี่เม็ดดำเม็ดแดง มีมากมีน้อยแต่ขอให้มีเขาเรียกว่ามวลสารบังคับ มวลสารที่พึงมีนะครับนี่ พระพ่อใหญ่มหานี่ ไม่งามนะเพื่อนสมาชิก ไม่หักหน้าก็หักหลัง <laughs> ไม่หักหลังก็แตกกลางแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ คือเราไม่ได้ เช่ามาเพื่อที่จะเอาไปต่อเราเช่ามาเพื่อที่จะเอามาศึกษาเก็บสะสม นะอาศัยพุทธคุณ เพื่อนสมาชิกดูนะครับนี่ ดูรักแร้นี่เป็นธรรมชาติมากนะครับ ดูพระอุระดูพระสอ เนี่ยเขาเรียกว่าคราบน้ำมันตังอิ้วนะ สีออกน้ำตาลเข้ม มีหูหนึ่งข้างลำไร เพื่อนสมาชิกดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ